บทเรียนของการเป็นหนี้ เอเคยเป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะ หลายแสนมากค่ะ เราจัดการเรื่องหนี้สินได้ยังไง ช่วงแรกจัดการหนี้สินไม่ได้เลยค่ะ เครียดไหม เครียด ช่วงที่เราเครียดเราไม่สามารถที่จะจัดการหนี้ได้ค่ะ เราจะคิดวนเวียน เราจะคิดว่าเราจะเอาหาเงินที่ไหน มาใช้หนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องชำระหนี้แล้ว คิดคิดคิดหาทางออกไม่เจอค่ะ บทเรียนที่จากที่เอเป็นหนี้ทำให้เรารู้จักกับหนังสือดีๆเล่มหนึ่ง และรู้จักกับเรื่องของ NLP ค่ะ หนังสือฤทธิ์แห่งใจ และเข็มทิศชีวิตของครูอ้อยค่ะ ทิตินาถ ณ พัทลุงค่ะ ทำให้เอเข้าใจว่าถ้าเรามีสภาวะความเครียด ฤทธิ์แห่งใจของเรา เราก็จะอยู่ในสภาวะอารมณ์ต่ำ หรือเราจะรู้สึกนอย เราจะรู้สึกไม่ดี เราจะเครียด เราจะกดดัน แต่เมื่อไหร่ถ้าเราปรับสภาวะอารมณ์ ให้เราอยู่ในแดนบวก ให้เราอยู่ในสภาวะอารมณ์นิ่ง จิตของเรานิ่งขึ้นได้ แล้วทำยังไงให้จิตของเรานิ่งได้ เราต้องฝึกจิตใต้สำนึกของเราค่ะ พอเอฝึกจิตใต้สำนึก ทำให้จิตของเรานิ่งขึ้นได้ เราไม่เครียด เราจะมีหนทางของการปลดหนี้ได้ค่ะ เปลี่ยนความคิด คิดบวก แล้วก็มาปลดล็อกชีวิตติดหนี้ บทเรียนของการเป็นหนี้ทำให้เอรู้จัก NLP รู้จักสมองเงินล้าน รู้จักหัวใจทองคำ กฎแรงดึงดูด พลังจักรวาลที่นำสิ่งดีๆมาให้เรา ทำให้เราปลดล็อกชีวิตติดหนี้ได้ค่ะ ใครชอบ ใครอยากปลดล็อกชีวิตติดหนี้ พิมพ์ชอบค่ะ เจอกันในคลิปหน้า การเงินไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะ ปลดล็อกชีวิตติดหนี้ โค้ชเอสอนการเงิน Easy Money